สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยทางช่องลมปราณแห่งธรรม วันนี้ปราณจะอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ สิบสาม ชื่ออภัยราชกุมารสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเวฬุวัน กลันทกะนิวาสสถาน เขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นพระราชกุมารพระนามว่าอภัยเสด็จเข้าไปหานิคนนาฏบุตรถึงที่อยู่ ทรงอภิวาทนิคนนาฏบุตรแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง นิคนนาฏบุตรได้ทูลอภัยราชกุมารว่า ไปเถิดพระราชกุมาร เชิญพระองค์ทรงยกวาทะแก่พระสมณโคดม เมื่อพระองค์ทรงยกวาทะแก่พระสมณโคดมอย่างนี้แล้ว กิตติศัพท์อันงามของพระองค์จักระบือไปว่าอภัยราชกุมารทรงยกวาทะแก่พระสมณโคดมผู้มีฤทธิ์ มีอานุภาพมากอย่างนี้ อภัยราชกุมารตรัสถามว่าท่านผู้เจริญ ก็ข้าพเจ้าจะยกวาทะแก่พระสมณโคดม ผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมากอย่างนี้ได้อย่างไร นิคนนาฏบุตรทูลว่าไปเถิดพระราชกุมาร เชิญพระองค์เสด็จเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดมถึงที่ประทับ แล้วจงทูลถามพระสมณโคดมอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตถาคตจะพึงตรัสพระวาจาอันไม่เป็นที่รักชอบใจของคนอื่นบ้างหรือหนอ ถ้าพระสมณโคดมถูกถามอย่างนี้แล้วจะทรงพยากรณ์อย่างนี้ว่า ดูก่อนราชกุมาร ตถาคตพึงกล่าววาจาอันไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของคนอื่น ดังนี้ไซร้ พระองค์พึงทูลพระสมณโคดมอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นอย่างนั้นการกระทำของพระองค์จะต่างอะไรจากปุถุชนเล่า เพราะแม้ปุถุชนก็พึงกล่าววาจาอันไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของคนอื่น ถ้าพระสมณโคดมถูกถามอย่างนี้แล้วจะทรงพยากรณ์อย่างนี้ว่า ดูก่อนราชกุมาร ตถาคตไม่พึงกล่าววาจาอันไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของคนอื่นดังนี้ไซร้ พระองค์พึงทูลพระสมณโคดมอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นอย่างนั้นอย่างไร พระองค์จึงทรงพยากรณ์พระเทวทัตว่า เทวทัตจะเกิดในอบาย จะเกิดในนรกตั้งอยู่สิ้นกัปหนึ่ง เป็นผู้อันใครๆเยียวยาไม่ได้ดังนี้ เพราะพระวาจาของพระองค์นั้น พระเทวทัตโกรธเสียใจ ดูก่อนพระราชกุมาร พระสมณโคดม ถูกพระองค์ทูลถามปัญหาสองเงื่อนนี้แล้ว จะไม่อาจกลืนเข้า ไม่อาจคายออกได้เลย เปรียบเหมือนกระจับเหล็กติดอยู่ในคอของบุรุษ บุรุษนั้นจะไม่อาจกลืนเข้า ไม่อาจคายออกได้ฉันใด ดูก่อนราชกุมาร พระสมณโคดมก็ฉันนั้น ถูกพระองค์ทูลถามปัญหาสองเงื่อนนี้แล้ว จะไม่อาจกลืนเข้าไม่อาจคลายออกได้เลย อภัยราชกุมารรับคำนิคนนาฏบุตรแล้วเสด็จลุกจากอาสนะทรงอภิวาทนิคนนาฏบุตรทรงทำประทักษิณแล้วเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วทรงแหงนดูพระอาทิตย์ ทรงดำริว่าวันนี้ไม่ใช่การจะยกวาทะแก่พระผู้มีพระภาควันพรุ่งนี้เถิดเราจะยกวาทะแก่พระผู้มีพระภาคในนิเวศของเราดังนี้แล้วจึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาค ทรงเป็น มีพระองค์เป็นที่สี่ทรงรับภัตตาหารของหม่อมฉันเพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับโดยดุษณีภาพ ลำดับนั้นอภัยราชกุมารทรงทราบว่าพระผู้มีพระภาค ทรงรับแล้วเสด็จลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้วเสด็จหลีกไป ครั้งนั้นพอร่วงราตรีนั้นไปเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวร เสด็จไปยังนิเวศของอภัยราชกุมารประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้ ลำดับนั้นอภัยราชกุมารทรงอังคาสพระผู้มีพระภาคด้วยขาธนียะโภชนียะอันประณีตให้อิ่มหนำเพียงพอด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จทรงชักพระหัตถ์จากบาตรแล้วอภัยราชกุมารทรงถืออาสนะต่ำอันหนึ่งประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อภัยราชกุมารประทับณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระตถาคตจะพึงตรัสพระวาจาอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของบุคคลอื่นบ้างหรือหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนราชกุมารในปัญหาข้อนี้จะวิสัชนาโดยส่วนเดียวมิได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะปัญหาข้อนี้พวกนิครนได้ชิบหายเสียแล้ว ดูก่อนราชกุมารเหตุใดพระองค์จึงตรัสอย่างนี้เล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะปัญหาข้อนี้พวกนิครนได้ชิบหายแล้วข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสหม่อมฉันเข้าไปหานิคนนาฏบุตรถึงที่อยู่อภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งนิคนนาฏบุตรได้บอกว่าไปเถิดพระราชกุมารเชิญพระองค์เสด็จไปยกวาทะแก่พระสมณโคดมเถิด เมื่อพระองค์ยกวาทะแก่พระสมณโคดมอย่างนี้กิตติศัพท์อันงามของพระองค์จักระบือไปว่า อภัยราชกุมารทรงยกวาทะแก่พระสมณโคดมผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากอย่างนี้ เมื่อนิคนนาฏบุตรกล่าวอย่างนี้หม่อมฉันได้ถามว่าท่านผู้เจริญก็ข้าพเจ้าจะยกวาทะแก่พระสมณโคดมผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากอย่างนี้ได้อย่างไร นิครนถนาฏบุตรตอบไปว่าไปเถิดพระราชกุมารเชิญพระองค์เสด็จเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดมถึงที่ประทับ แล้วจงทูลถามอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระตถาคตจะพึงตรัสพระวาจาอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นบ้างหรือหนอ ถ้าพระสมณโคดมถูกพระองค์ทูลถามอย่างนี้แล้วจะทรงพยากรณ์อย่างนี้ว่าดูก่อนราชกุมาร ตถาคตพึงกล่าววาจาอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นดังนี้ไซพระองค์พึงทูลพระสมณโคดมอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นอย่างนั้นการกระทำของพระองค์จะต่างอะไรจากปุถุชนเล่า เพราะแม้ปุถุชนก็กล่าววาจาอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นแต่ถ้าพระสมณโคดมถูกพระองค์ทูลถามอย่างนี้แล้วจะทรงพยากรณ์อย่างนี้ว่าดูก่อนราชกุมารตถาคตไม่พึงกล่าววาจาอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นดังนี้ไซ พระองค์พึงทูลพระสมณโคดมอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นอย่างนั้นอย่างไรพระองค์จึงทรงพยากรณ์เทวทัตว่าเทวทัตจะเกิดในอบายจะเกิดในนรกตั้งอยู่สิ้นกับหนึ่ง เป็นผู้อันใครๆเยียวยาไม่ได้ดังนี้เพราะพระวาจาของพระองค์นั้นพระเทวทัตโกรธเสียใจดูก่อนพระราชกุมารพระสมณโคดมถูกพระองค์ทูลถามปัญหาสองเงื่อนนี้แล้วจะไม่อาจกลืนเข้าไม่อาจคายออกได้เลยเปรียบเหมือนกระจับเหล็กติดอยู่ในคอของบุรุษ บุรุษนั้นจะไม่อาจกลืนเข้าไม่อาจคายออกได้ฉันใด ดูก่อนพระราชกุมารพระสมณโคดมก็ฉันนั้นถูกพระองค์ทูลถามปัญหาสองเงื่อนนี้แล้วไม่อาจกลืนเข้าไม่อาจคายออกได้เลย สมัยนั้นแล เด็กอ่อนเพียงได้แต่นอนนั่งอยู่บนตักของอภัยราชกุมารลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับอภัยราชกุมารว่า ดูก่อนราชกุมารท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ถ้ากุมารนี้อาศัยความเผลอของพระองค์หรือของพี่เลี้ยงพึงนำไม้หรือก้อนกรวดมาใส่ในปากพระองค์จะพึงทำเด็กนั้นอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันจะพึงนำออกเสียถ้าหม่อมฉันไม่อาจจะนำออกได้แต่ทีแรกหม่อมฉันก็จะเอามือซ้ายประคองศีรษะ แล้วงอนิ้วมือขวาควักไม้หรือก้อนกรวดแม้พร้อมด้วยเลือดออกเสีย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะหม่อมฉันมีความเอ็นดูในกุมาร ดูก่อนราชกุมารตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมรู้วาจาที่ไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์และวาจานั้นไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่น ตถาคตไม่กล่าววาจานั้น อนึ่งตถาคตย่อมรู้วาจาที่จริงที่แท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และวาจานั้นไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นตถาคตไม่กล่าววาจานั้น อนึ่ง ตถาคตย่อมรู้วาจาที่จริง วาจาที่แท้และประกอบด้วยประโยชน์ แต่วาจานั้นไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบใจของผู้อื่นในข้อนั้น ตถาคตย่อมรู้กาลที่จะพยากรณ์วาจานั้น ตถาคตย่อมรู้วาจาที่ไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่วาจานั้นเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของผู้อื่น ตถาคตไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตย่อมรู้วาจาที่จริงที่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่วาจานั้นเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของผู้อื่น ตถาคตไม่กล่าววาจานั้น อนึ่ง ตถาคตย่อมรู้วาจาที่จริงที่แท้และประกอบด้วยประโยชน์ และวาจานั้นเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของผู้อื่น ในข้อนั้น ตถาคตย่อมรู้กาลที่จะพยากรณ์วาจานั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตถาคตมีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กษัตริย์ผู้บัณฑิตก็ดี พราหมณ์ผู้บัณฑิตก็ดี คหบดีผู้บัณฑิตก็ดี สมณะผู้บัณฑิตก็ดี ผูกปัญหาแล้วเข้ามาทูลถามพระตถาคต การพยากรณ์ปัญหาของบัณฑิตเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคพระองค์ทรงตรึกด้วยพระหฤทัยไว้ก่อนว่า บัณฑิตทั้งหลายจะเข้ามาเฝ้าเราแล้วทูลถามอย่างนี้ เราอันบัณฑิตเหล่านั้นทูลถามอย่างนี้แล้วจักพยากรณ์อย่างนี้หรือว่าพยากรณ์นั้นมาปรากฏแจ่มแจ้งกับพระตถาคตโดยทันที ดูก่อนราชกุมาร ถ้าอย่างนั้นในข้อนี้อาตมาภาพจะ กลับถามพระองค์บ้าง ข้อนี้ควรแก่พระองค์อย่างไร พระองค์พึงพยากรณ์ข้อนั้นอย่างนั้น ดูก่อนราชกุมาร พระองค์จะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระองค์เป็นผู้ฉลาดในส่วนน้อยใหญ่ของรถหรือ อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันเป็นผู้ฉลาดในส่วนน้อยใหญ่ของรถ ดูก่อนราชกุมาร พระองค์จะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ชนทั้งหลายเข้าไปเฝ้าพระองค์ แล้วพึงทูลอย่างนี้ว่า ส่วนน้อยใหญ่ของรถอันนี้ชื่ออะไร การพยากรณ์ปัญหาของชนเหล่านั้น พระองค์พึงตรึกด้วยใจไว้ก่อนว่า ชนทั้งหลายเข้ามาหาเราแล้วจักถามอย่างนี้ เราอันชนเหล่านั้นถามอย่างนี้จักพยากรณ์อย่างนี้ หรือว่าการพยากรณ์นั้นพึงแจ่มแจ้งกับพระองค์โดยทันที ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะหม่อมฉันเป็นทหารรถรู้จักดี ฉลาดในส่วนน้อยใหญ่ของรถ ส่วนน้อยใหญ่ของรถทั้งหมด หม่อมฉันทราบดีแล้ว ฉะนั้นการพยากรณ์ปัญหานั้นแจ่มแจ้งกับหม่อมฉันโดยทันทีทีเดียว ฉะนั้นเหมือนกัน ราชกุมาร กษัตริย์ผู้บัณฑิตก็ดี พราหมณ์ผู้บัณฑิตก็ดี คฤหบดีผู้บัณฑิตก็ดี สมณะผู้บัณฑิตก็ดี ผูกปัญหาแล้วจักเข้ามาถามตถาคต การพยากรณ์ปัญหานั้นย่อมแจ่มแจ้งกตถาคตโดยทันที ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะความที่ธรรมธาตุนั้นตถาคตแทงตลอดดีแล้ว การพยากรณ์ปัญหานั้นจึงแจ่มแจ้งกตถาคตโดยทันที เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว อภัยราชกุมารได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยหวังว่าผู้มีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ฉันใด พระผู้มีพระภาคทรงประกาศพระธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันขอถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำหม่อมฉันเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเถิด จบแล้วนะคะสำหรับอภัยราชกุมารสูตร สำหรับพระสูตรต่อๆไปนะคะ ก็ติดตามฟังกันได้ทางช่องลมปราณแห่งธรรมค่ะ